สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลายท่านสอบถามมาว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นทำคลิปโปรโมชั่นสองคูณสอง สี่คูณสี่ แล้วก็แปดคูณแปด ลงเลยครับช่วงนี้นะครับต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะมาถามอาจารย์สองทำไมช่วงนี้ไม่ให้เห็นคลิปตู้ซับเบสตู้อะไรลงครับ
ของเยอะครับช่วงนี้
แล้วก็อะไรอีกครับแผนกตู้
<laughs> แผนกตู้ไม่ทันครับผม
ไม่ทันนะครับ
ครับผม
แผนกตู้ป๋าต๋องนะครับหัวหน้าแผนกตู้
ครับ
ไปทำอะไรครับทำไมพ่นสีตู้ไม่ทันครับ
ติดไหน
ฝนมันตกครับ
ฝนมันตกใช่ไหมครับ
ครับ พายุเข้าครับ
นี่นะครับ พายุเข้าช่วงนี้ครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนชื้น อากาศมันชื้นเราก็จะพ่นสีไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมพ่น
มันจะเป็นอะไรครับ
มันจะให้มันเป็นตะกอนครับ และไม่สวยครับ ไม่งาม
เขาเรียกว่าเป็นคราบครับ
อ๋อ เป็นข้าว
เกี่ยวอะไรกับตะกอน
อ๋อ เป็นข้าว
<laughs> ช่วงนี้เราก็เลยนำสินค้ามือสองเข้ามาชดเชยแทนครับ แต่ว่าสินค้าที่ยังค้างส่งเราก็เร่งส่งทุกวันนะครับนี่ครับ แต่ว่างานตู้เสียงกลาง วี สอง วี สาม นี่ก็ยังประกอบส่งทุกวันครับเตรียมประกอบส่งทุกวันตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ก็รอส่งมอบครับตัวนี้รอส่งนี่ครับ วี สาม ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ วี สาม ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งครับ ตู้เปล่านะครับ ชุดแขวนโรงงานสลักโรงงานครับนี่ครับ ชุดแขวนตัวนี้นี่ครับชุดอุปกรณ์ชุดนี้ ช่วงนี้แผนกตู้นะครับป๋าต๋องพ่นสีไม่ทันช่วงนี้อากาศร้อนชื้นครับฝนตกก็เลยพ่นสีไม่ได้ครับ
รถของผมอ่ะ
ก็เลย แต่ว่าตู้ชุดเครื่องเสียงเราก็ทยอยส่งกับกับงานที่ค้างไว้ครับ ชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดอาจารย์ต้องติดรายการหรือยัง
ติดแล้วครับ
เนี่ยติดรายการแล้วเนาะเนี่ยที่ที่ค้างส่งนะครับ ตัวนี้เป็นชุดตู้เนาะ
ครับผม
ชุดตู้ครับเตรียมส่งมอบไปจังหวัดอะไรนี่ จังหวัดสกลนครครับสกลนครนี่สกลนะสกลเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงให้หน่อยเปลี่ยนเพลงให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวโดนไปเหลือง <laughs> เนี่ยส่วนมือสองเราก็ยังมีเยอะมีเยอะมือสองนี่ก็มีเยอะมีเยอะแยะส่วนมือสองก็ยังมีนะครับ มีเยอะมือสองเดี๋ยวนี้เราพาชมเนี่ยสาเหตุที่ไม่ค่อยได้รีวิวชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สี่คูณสี่ตอนนี้นะครับ วันนี้สิบสามตุลาคมนะครับสิบสามตุลาคมแต่ว่าเราก็ยังส่งทุกวันนะครับครับ เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนนี้ตู้ซับเบสแล้วก็ตู้อ่า V วี สอง ก็เสร็จวันนี้นะครับ หยุดเพราะช่วงนี้พายุเข้าต่อเนื่องนะปลาตองตั้งขึ้นนะปลาตองเนี่ยนี่ครับนี่เร่งส่งทุกวันในปลาตอง
ครับ
วันนี้ก็สี่คูณสี่ไปอีกสี่ชุดครับวันนี้ โอ้ระวังปลาตองระวัง นี่ครับนี่เนี่ยโอ้อาจารย์ตองแกทุ่มเทนะครับนี่ ถ้าแกไม่ดื่มนี่แกก็ขับรถได้ครับนี่ แต่ถ้าแกดื่มนี่รถเข็นก็ยังขับไม่ได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงครับ ปาตองนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย สิบ
สิบห้าครับ
สิบห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับจะเข้าปีที่สิบหกแล้วครับ
จะเข้าปีที่สิบหกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ เป็น เป็นบุคคลที่อยู่นานที่สุดนะครับ อยู่มาสิบห้าปี ก็เท่านี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ผมจะขาวกว่าเดิมเลยครับ
ใช่ครับ
ทำไมผมถึงขาวครับ
ผมเส้นใหญ่ครับมันเลยขาว
เพราะดื่มเหล้าขาวหรือเปล่า
มาบ่อครับผมแมนผมเส้นใหญ่ครับมันเลยขาว
อืม นี่ครับ
ผมเส้นใหญ่ครับมันเลยขาวครับ
ก็ได้ขาวใช่ไหมครับ ทำไมไม่ย้อมสีครับสเปรย์ก็มีครับสเปรย์เราก็มี
เอามันเท่ๆเท่ๆเท่ๆ
ทาเคชิใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่
ทาเคชิ นี่ครับ ตัวนี้ก็สี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่ก็ไปที่ อ่าสมุทรปราการนะครับตัวนี้สี่คูณสี่พร้อมดอก สมุทรปราการเลือกดอกเลือกอุปกรณ์เลือกสเปคได้นะครับ ครับบางรายการก็เราก็เร่งส่งทุกวันนะครับนี่แล้ว วันนี้ตู้ซับเสร็จไหมป๋าตองกี่ใบ ร้อยไหม
ร้อยครับ
ประมาณร้อยใบไหมครับ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
หัวพ่นครับวันนี้ ระวังตรงตรงสลักครับระวังตรงสลัก เพราะเราใช้หัวพ่นทั้งหมดอ่าหกหัวนะครับพ่นพร้อมกันทีละหกหัว วันละ สี่สิบใบครับต่อวันสี่สิบใบทั้งตู้กลางทั้งตู้เบียด ครับวันนี้สิบสามตุลาคมนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนกับพายุ จากกรมอุตุนิยมวิทยาครับรายงานสภาพอากาศบรรยากาศช่วงเช้าๆแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำตอนนี้ก็ กำลังปกคลุมที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ช่วงนี้เสียงเบสลอยไกลนะครับตอนนี้เพราะว่าไม่มี เสียงไม่มีอ่าหมอกหนานะครับหมอกไม่หนา นี่ครับ ความถี่ต่ำ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมครับสินค้ามือหนึ่งปะทะมือสองวันนี้เราพาชม สินค้ามือหนึ่งครับจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับกำลังเร่งส่งมอบเร่งประกอบ